ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะก็ใกล้เปิดเทอมกันแล้วล่ะค่ะ
ค่ะ
ผู้ปกครองหลายคนก็เตรียมที่จะหาซื้อชุดนักเรียนในหลายพื้นที่ก็จะคึกคักมากค่ะโดยเฉพาะที่โรงรับจำนำจังหวัดยะลาค่ะได้สำรองเงินกว่าหนึ่งร้อยล้านบาทหมุนเวียนเพื่อให้กับประชาชนที่มาไถ่ถอนเพิ่มวงเงินกันอย่างคึกคักเลยค่ะ ตำรวจจราจรสภ.เมืองยะลาค่ะได้จัดกำลังเข้าดูแลสถานที่จอดรถเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนที่จะมาใช้บริการสถานธนานุบาลเทศบาลนครยะลาหรือโรงจำนำกันจำนวนมากค่ะโดยช่วงใกล้เปิดเทอมภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขณะที่บรรดาพ่อแม่ผู้ปกครองได้เตรียมความพร้อมต้อนรับเปิดเทอมให้กับบุตรหลานทยอยเดินทางมาใช้บริการไถ่ถอนเพิ่มวงเงินเพื่อนำไปใช้จ่ายซื้อชุดนักเรียนอุปกรณ์การศึกษากันอย่างต่อเนื่องทำให้สถานธนานุบาลเทศบาลเมืองยะลานะคะมีเงินหมุนเวียนวันละนับล้านบาท
ค่ะทางด้านของนายจรูญราช ล่ำรัศมี ผู้ช่วยผู้จัดการสถานธนานุบาล ระบุว่าช่วงเปิดเทอมทางสถานธนานุบาลค่ะ ได้เตรียมเงินสำรองไว้ หนึ่งร้อย กว่าล้านบาท เพื่อให้เพียงพอต่อการให้บริการกับประชาชน ช่วงนี้ค่ะมีประชาชนมาใช้บริการอย่างต่อเนื่อง ส่วนใหญ่จะเป็นการเพิ่มวงเงิน ซึ่งมีตั๋วอยู่แล้ว ครั้งแรกที่เอาเงินไปไม่เต็มจำนวนค่ะ มีส่วนต่างก็จะมาเอาวงเงินเพิ่ม และจำนำไถ่ถอนก็มีบ้างประปราย แต่ละวันมีประชาชนมาใช้บริการประมาณ สามร้อย คน ส่วนยอดเงินเฉลี่ยหมุนเวียนประมาณ สามล้านห้าแสนบาท คาดว่าอาทิตย์สุดท้ายก่อนที่จะเปิดเทอมน่าจะมีมากขึ้นค่ะ สำหรับของที่นำมาจำนำส่วนมากจะเป็นทองคำรูปพรรณ ซึ่งผู้ปกครองต้องต้องนำเงินไปใช้จ่ายซื้อของรับเปิดเทอม ทั้งเสื้อผ้าหนังสืออุปกรณ์การเรียนสำหรับเด็กๆ
ซึ่งในช่วงเปิดเทอมนี้ค่ะทางสถานธนานุบาลเทศบาลนครยะลาก็ได้จัดโปรโมชั่นหนึ่งเดือนตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมก็คือวันนี้ค่ะไปจนถึงวันที่สามสิบมิถุนายนนี้สำหรับเงินต้นไม่เกิน ห้าพัน บาทอัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ร้อยละยี่สิบห้าสตางค์เชิญชวนผู้ปกครองประชาชนมาใช้บริการกันได้ที่สถานธนานุบาลเทศบาลนครยะลาตั้งอยู่ที่หลังโคลิเซียมยะลาค่ะ
ค่ะ